สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ pattern กางเกงตัวนี้นะคะ กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงทรง A จะนับกางเกงตัวนี้เป็นกางเกงขาสั้นตัวที่1นะคะ ที่จะแชร์ pattern ให้ จะมีเกล็ดหน้า1เกล็ด เกล็ดหลัง1เกล็ด ตัวนี้เป็นกระเป๋าเฉียงนะคะ 10หน้า ตัวนี้เอวหลังจะสูงนะคะ จะเป็นทรงกางเกงประมาณนี้นะคะ ก่อนที่จะสร้าง pattern นะคะ เอาสิ่งที่ต้องวัดก็คือเอวสะโพกเป้า ความยาวกางเกง เอวเราวัดในแนวเอวที่เราต้องการไม่จำเป็นจะต้องเป็นส่วนที่คอดที่สุด แต่ว่าเราจะต้องกำหนดว่าเราจะเอาเอวที่อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะเริ่มวัดเป้าจากตรงนี้นะคะ เอวหาร4สะโพกวัดพอดี บวก2นิ้วแล้วค่อยหาร4เป้าวัดรวมขอบนะคะ หาร2เราลบ4นิ้ว อันนี้จะเป็นหลักนิ้ว จะสร้างแบบง่ายๆนะคะ จะพยายามสร้าง pattern ไปให้เรื่อยๆ กางเกง จะเริ่มต้นจากกางเกงขาสั้นให้ เพราะว่ามันจะดูง่ายหน่อย วัดลงมา3นิ้วนะคะ3นิ้ว จากด้านบน จะสร้างแบบให้จำง่ายที่สุด3นิ้ว เข้าก็3นิ้วนะคะได้เส้นที่1เส้นที่2 3นิ้วกับ3นิ้วนะคะ โอเค จากด้านบนแล้วก็ด้านซ้ายของกระดาษ แล้วเราก็วัดความยาวกางเกง กางเกงจะอยู่ใต้ขอบตัวนี้ ตัวนี้จะใช้ความยาวกางเกงที่16นิ้ว สร้างง่ายๆนะคะ สร้างไม่ยาก เส้นต่อไปคือเส้นเป้านะคะ เป้าเราวัดรวมขอบ เอามาหาร2แล้วลบ4นิ้วได้ 9.75 ขีดลงมา 9.75 นี่คือเส้นเป้านะคะ นี่เส้นเอว อันนี้ลง3นิ้วเข้า3นิ้ว จากเส้นเป้าก็วัดขึ้น3นิ้วเหมือนกันค่ะ เป็นเส้นสะโพก จำแบบง่ายๆเลย จากเส้นนี้นะคะ วัดเข้ามานิ้วครึ่ง เส้นเอววัดเข้ามา2นิ้ว ตีเส้นเลยค่ะ แล้วก็สะโพก บวก2นิ้ว หาร4วัดจากเส้นนี้เลยนะคะ จุดนี้เลย มา 10.25 ก็คือ 10 นิ้ว1กระเบียด ตรงนี้ก็วัดมาเท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเอาจุดนี้กับจุดนี้แบ่งครึ่ง เราจะหาเป็นเส้นกลางขา เส้นกลางขาเนี่ยจำเป็นมากสำหรับกางเกง เพราะว่าถ้าเราทำเส้นวางผ้าเส้นนี้ไม่ตรง ขากางเกงก็จะบิดนะคะ ตรงนี้ลงครึ่งนิ้ว เอวหาร4เอวหาร4เอวใช้34ตัวนี้ หาร4ได้ 8.5 เราจะบวกเกต1นิ้ว เท่ากับ 9.5 นะคะ จะวัดจากจุดนี้ให้มาชนเส้นนี้ 9.5 นะคะ แล้วเกตเราจะสร้าง1นิ้วก็คือข้างละครึ่งนิ้วจากเส้นกลางขา วัดลงมาประมาณ4นิ้วครึ่ง 4นิ้ว 4นิ้วครึ่งนะคะ เกตหน้าจะยาวกว่าเกตหลัง เสร็จแล้วเราโค้งสะโพก ตรงนี้วัดลงมาตรงๆนะคะ แล้วเราก็โค้งเป้า ขีดไปเลยค่ะเป้า ลักษณะการวางมือแบบนี้ จะใช้ไม้โค้งก็ได้ แล้วแต่ ทีนี้ทรงกางเกงตัวนี้ ขาหน้าเอาเข้าครึ่งนิ้วนะคะ ตีบานออก1นิ้ว ตีเข้าหาตรงนี้เลยค่ะ มันเป็นกางเกงหลวมอยู่แล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องจุดสะโพกพอดีเป๊ะ ให้ตีแล้วมันเข้าเส้นนี้ ไล่เส้นให้สวย ตรงนี้เราจะโค้งขึ้นเล็กน้อยนะคะ ประมาณครึ่งเซน เสร็จแล้วค่ะชิ้นหน้า ชิ้นหลังนะคะ วัดเข้ามาครึ่งนิ้ว อุ้ย ตรงนี้วัดเข้านิ้วครึ่ง ตีเข้าหาตรงนี้นะคะ ตียาวขึ้นไป จากจุดนี้วัดออกมา 3 นิ้วครึ่ง 4 นิ้วได้หมดนะคะ ตัวนี้จะใช้อยู่ที่ 3 นิ้วครึ่ง ตรงนี้ลงมา3/8 3/8นี้ก็ประมาณ1 เซน 3/8 นิ้ว ขออนุญาตใช้ปากกา ดินสอนะคะ ตีตรงลงมานะคะ วัดเข้าครึ่งนิ้วเหมือนกัน เอวหาร4แล้วบวก1 นิ้วเหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะให้เป็นเส้นเป็นฉาก เอาไม้บรรทัดให้ขนานกับเส้นนี้ ฉากเราก็มาลงที่เส้นนี้นะคะ ชนที่เส้นนี้ จะเป็นแนวของเป้าหลัง 9 นิ้วครึ่ง จากเส้นนี้นะคะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งตรงนี้ แล้วฉากเหมือนกันค่ะ วัดลงมา3 นิ้ว ตรงนี้ฉากที่1 ตรงนี้ฉากที่2วัดข้างละครึ่งนิ้ว นะคะ สะโพกใช้ตัวนี้เลยค่ะ เช็คใหม่จากจุดนี้ 10.25 ตีตรงลงมานะคะ วัดออก1 นิ้ว เส้นมันจะหักนะคะ เราไม่ใช้เส้นหักเราตีตรงออกมา เพราะว่ากางเกงมันเป็นกางเกงทรงหลวมอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปฟิกเป๊ะ จะตีเป็นเส้นตรงก็ได้นะคะ ออกมาก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่ โค้งทรงเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็โค้งเป้า จะโค้งให้มาชนกับเส้นนี้นะคะ จากตรงเนี้ย จะลาดมา เส้นมันอาจจะเกยกันเล็กน้อยกันไม่รู้ เสร็จแล้วค่ะ กางเกงชิ้นหลัง กระเป๋านะคะ ถ้าเป็นกระเป๋าเฉียงอ่ะ จะวัดลงมาจากเส้นเอวประมาณ 5 นิ้วครึ่ง กว้างประมาณนิ้วครึ่ง 2 นิ้วแล้วแต่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเวลาเราเย็บเราจะเย็บกดตรงปากกระเป๋านิดนึง ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ความลึกของกระเป๋าก็จะอยู่ประมาณเส้นเป้า ตรงนี้ก็วัดลงมาประมาณ1นิ้วหรือนิ้วครึ่ง แล้วเราก็ขีดโค้งแบบเป็นก้นกระเป๋านะคะ กระเป๋าก็จะใช้แนวนี้ได้เลย ถ้าต้องการใหญ่แล้วแต่เลยค่ะ กำหนดไปเลย เส้นยึดกระเป๋าควรจะให้ยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่ากระเป๋ามันเป็นกระเป๋าเฉียง จะอยู่ที่ประมาณ3นิ้วครึ่ง 4 นิ้วนะคะ เส้นยึดปากกระเป๋า อยู่ที่4นิ้วแล้วกัน ตรงนี้ เสร็จแล้วค่ะ กางเกงชิ้นหลัง เสร็จแล้วเราก็กดรอย สงสัยใช่ไหมคะ ทำไมถึงไม่ใช้ไม้โค้ง จริงๆไม้โค้งมันก็เป็นส่วนหนึ่งใช้ได้เหมือนกัน แต่จริงๆเดี๋ยวเราต้องไปแต่งตอนท้ายนะคะ มานี้ ขีดได้เหมือนกัน อย่าลืมนะคะ เส้นกลางขา ก่อนจะตัดกางเกงเราจะเช็คเป้าเสมอนะคะ จะต่อกับเป้าในส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ อย่าไปหลงเส้น ไหมคะ อันนี้เป็นเส้นที่เราใช้ไม้โค้งเมื่อกี้ ตรงเนี้ย ที่สำคัญคือตรงเนี้ย เราจะต้องต่อให้มันเป็นเส้นเชื่อมกัน โดยที่เส้นไม่หักมุมแหลมขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้บางทีก็ใช้ตรงนี้ได้ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าจะชอบโค้งเองมากกว่า ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ไม่มีมุมแหลมเลย ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราดึงได้เวลาเรา ตัดงานจริงอ่ะ เราจะดึงผ้ามานิดนึง มันจะไม่เท่ากันเป๊ะหรอก เช็คเวลาเช็คเป้านะคะ จะหักขอบ3นิ้ว แล้วก็จะเช็ค หักสายวัดแบบนี้นะคะ เช็ค จะได้ 27 นิ้วนะคะ เพราะเวลาเช็คกางเกงจริงๆอ่ะ เวลาเรารีดแล้วอ่ะ กางเกงมันจะยืดออกอีกประมาณครึ่งนิ้วนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้เป้าที่ยาวเป๊ะเลย เราสามารถยืดชิ้นหลังออกไปได้อีกนิดนึง แล้วก็ตรงนี้ขึ้นได้อีกนิดนึง คือจุดนี้นะคะ ขึ้นไม่ได้ กับตรงนี้นะคะ สามารถยืดออกไปได้ ตรงนี้ยืดไปแค่ไหนอยู่ที่ต้นขาเราว่าต้นขาเราใหญ่ไหมนะคะ เป็นเกณฑ์ด้วย เดี๋ยวจะทยอยทำให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวไปดูทรงกางเกงที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ กางเกงตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กางเกงทรงเอบานไม่มาก ยาว 16 นิ้ว ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเราจะเจอกันที่กางเกงไม่มีเกล็ดนะคะ